วัยรุ่น All New จัดให้อีกแล้วงวด 7,600 ตลอดสัญญาครับผมนะสวัสดีครับจ่าเข้ม รถซิ่งครับผมวันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่ครับเป็น D-Max 1.9 S นะฮะปี 2021 นะครับ 469,000 บาทครับผมออกห้างป้ายแดง 608,000 ครับผมถูกกว่าป้ายแดง 180,000 ครับผมมาดูฮะนี่รถสีขาวครับผมล้อแม็ก RE 30 ยางหนา 1 ชุดนะครับคันนี้เปลี่ยนท่อมานะครับให้ดูห้องเครื่องก่อนเลย นะครับนี่ห้องเครื่องเราทำมานิดหน่อยครับมีท่อทั้งเส้นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับไม่แกะไม่ถอดนะจ๊ะ คันหน้าสวยๆครับผมนี่แผ่นเพจหมุดชมพูหนึ่งข้างดำหนึ่งข้างนะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็ก RE 30ขอบ 18 ยางหนา 1 ชุดครับภายในเดิมๆนะแต่ว่าคันนี้คือรถเข้าใหม่นะครับอาจจะมีคราบบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวเราจัดการทำความสะอาดให้นะฮะคันนี้6เกียร์นะครับน็อตเดิมโรงงาน นะ 7,600 นะครับสวยๆเลยวัยรุ่น นะฮะใครอยากได้มาจับมาจอง นะครับดูก่อนนะเห็นไหมนี่โอ้โห ค้ำ เลสซิ่งโอ้โหแดงๆครับจัดไป นี่ นะครับด้านหลังครับ5สอดครับฟังเสียงท่อหน่อยไหม FC นะ โอ้โหติดๆครับ เอาเฮ้ยพอนะเบิ้ลมันๆนะครับผมวันนี้ออกรถ100 บาทเท่านั้นนะครับผมจองออนไลน์สลิปโอนจองบัตรประชาชนเบอร์ติดต่อครับผมช่องทางติดต่อทักแชทข้อความได้เลยนะครับผมต่างจังหวัดไม่ต้องมานะมีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว